ครับเนื้อหาต่อมานะครับเป็น ความสัมพันธ์กับชาติต่างๆใน ของธนบุรีนี่ก็จะมีพม่านะครับพม่า แล้วก็มาเป็น กัมพูชาแล้วก็ลาวนะครับ นะแล้วก็ในในเนื้อหาตอนท้ายจะเป็นอังกฤษก็จะมีอยู่ สี่ประเทศ นะมาดูพม่าก่อนนะครับพม่านี่คือ หลังจากที่ ได้ เอกราชของไทยไปนะครับที่มีการ ทำลายเมืองกรุงศรีอยุธยานะจนย่อยยับเลย แล้วก็สมเด็จพระเจ้าตากสินยกทัพกลับมาเนี่ย ก็ทำสงครามกันนะครับ สองครั้งแรก ที่ ค่ายโพสามต้นอันนี้ถือเป็นการขับไล่พม่ากลับไป นะครับครั้งที่สองนี่จะเป็นที่ค่ายบางกุ้งค่ายบางกุ้งนี่ก็จะมีหลักฐานตอนนี้ก็จะเป็นสถานที่ ในการ ท่องเที่ยวนะครับที่เมืองแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามนะสองครั้งนี้ครับทำให้พม่าถอยทัพกลับไปแล้วก็ถือว่าเป็นการกอบกู้เอกราช นะแต่ก็ยังมีการลุกรานกันต่อนะครับครั้งที่สามเชียงใหม่ครั้งที่สี่ก็เชียงใหม่ นะครับก็ มีทหารเอก นะที่พระเจ้าตากสินได้ให้ความไว้วางพระทัยนะครับมีพระยาสุรศรีพระยาศรีหราชเดโช พระยาท้ายน้ำนะนี่คือที่เชียงใหม่คือทางหัวเมืองฝ่ายเหนือ นะครั้งที่ห้าก็ยังที่เป็นหัวเมืองฝ่ายเหนือนะครับอันนี้ห้ากับหกเนี่ย นะในหน้าแปดสิบเจ็ดเนี่ยจะเป็นเมืองพิชัย นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น ในประวัติศาสตร์เลยนะครับในการสู้รบเจ้าเมืองพิชัยก็ได้ พลาดพลั้งสู้รบจนดาบนะดาบได้หัก ในระหว่างสู้รบแต่ก็สามารถขับไล่พม่าได้สำเร็จด้วยนะครับอันนี้เป็นวีรกรรมที่ขนานนามว่าพระยาพิชัยดาบหัก นะในส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวเมืองเหนือ กับหัวเมืองตะวันตกนะครับเพื่อขับไล่พม่า นะให้ ออกไปจากราชอาณาจักรนะประมาณนี้นะครับยกทัพไปเชียงใหม่มีที่สำคัญนะครับที่สำคัญ ในเนื้อหาเนี่ยนี่คือครั้งที่เก้า ที่ทางหัวเมืองฝ่ายเหนือเนี่ย ได้ทางพระเจ้าตากสิน นะครับ ได้มีแม่ทัพใหญ่ที่ส่งไป ขับไล่กองทัพพม่านำโดยแม่ทัพอาแซวุนกี้ นะครับแม่ทัพพระองค์นี้ก็คือพระยาจักรี นะพระนามอีกพระนามหนึ่งคือสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ ทำให้พม่าเนี่ยต้องยอมจำนน นะโดยครั้งที่เก้าเนี่ยได้ระบุเนื้อหาให้เราไว้นะครับว่า อาแซวุนกี้ ได้ ขอ นะขอพบ นะครับขอพบ แม่ทัพ ที่นำทัพมาเนี่ย นะชื่อว่าสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก นะหรือพญาจักรีเนี่ย แล้วก็เมื่อพบแล้วเนี่ยอาแซวุนกี้ก็ได้ ลั่นวาจาไว้ว่าพญาจักรีนี่แหละจะได้เป็นกษัตริย์พระองค์ต่อไป นะครับอันนี้ก็คือ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งในเวลาต่อมาก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งของราชวงศ์จักรีนะครับนะของกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองนะฮะอันนี้อยู่ในรายละเอียด ครั้งที่เก้า นะครับครั้งที่สิบก็ กับเชียงใหม่อยู่นะครับแล้วก็สิ้นสุดลงนะใน เมื่อครองราชย์ได้สิบเก้าปีนะครับอันนี้คือรายละเอียด นะอ่านเนื้อหาได้นะครับ ต่อไปก็เป็นกัมพูชา นะกัมพูชานี่ก็คือเป็นเมืองประเทศราชนะครับถ้าเราจำได้ในสมัยที่เรียนในตอนม.ต้นหรือในตอนประถมเนี่ย นะคำว่าเมืองประเทศราชก็คือว่าจะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการให้ นะเป็นเป็นกำหนดแต่ละปีแต่ละปีถ้าไม่ส่งให้ถือว่าแข็งข้อแข็งเมือง นะครับก็ตรงนี้ รายละเอียดเขาก็อธิบายนะครับให้เรา เข้าใจโดยย่อแต่ครูสรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือว่า อพอพออยุธยาเสียกรุงเนี่ย กัมพูชาก็ไม่ส่งเครื่องราชบรรณาการ นะ พอพระเจ้าตากสินขึ้นครองราชย์ ก็ อย่างเชิงนะก็ต้องดูว่ากัมพูชาจะยอม อยู่ใต้อานัตเป็นประเทศราชเหมือนเดิมไหมนะก็ดูจากว่าจะส่งเครื่องราชบรรณาการไหม นะถ้าไม่ส่งก็จะส่งกองทัพไปปราบ นะครับแล้วในที่สุดก็ รายละเอียดมันอธิบายว่ามีเจ้าครองเมือง นะมีพระมหาอุปราชนะนี่ครู อธิบายให้เข้าใจนะครับเราอ่าน ขยายความเอานะถ้าเล่าเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะงง นะให้เข้าใจเป็นหลักๆเลยก็คือว่า พอไม่ส่งเครื่องราชนะสมเด็จพระเจ้าตากสินก็ส่งแม่ทัพไปปราบนะประมาณอย่างนี้ นะครับมีครั้งแรกก็มีเหตุ นะที่นครศรีธรรมราชมีข่าวลือ ว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยไปพลาดท่าเสียทีที่นครศรีธรรมราชแต่จริงๆก็ไม่ใช่นะครับ นะพอมีข่าวครั้งแรกก็เลยถอยทัพกลับมาครั้งที่สองก็ปราบสำเร็จ นะแล้วก็อยู่ อยู่อยู่ในใต้การการปกครองเป็นประเทศราชของกรุงธนบุรี นะประมาณนี้ นะ ส่วนล้านช้างนะ ประเทศที่สามนี่ล้านช้างนี่ก็คือประเทศราชอาณาจักรลาว นะ ลาวเนี่ยจะอยู่ติดกันกับเชียงใหม่ นะครับถ้าเชียงใหม่เชียงรายทางเหนือของเราเนี่ยเขาเรียกอาณาจักรล้านนาล้านนา นะถัดไปทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงก็จะเป็นล้านช้างก็คือประเทศลาว นะเวียงจันทร์หลวงพระบางเนี่ย นะรายละเอียดก็คล้ายๆกันครับคือ ต้องส่งกองแม่ทัพไปปราบเพื่อที่จะให้อยู่ใต้ อำนาจเป็นประเทศราชนะครับของลาวก็มีข้อเด่นก็คือ นะพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับสมเด็จพระเจ้าจักรีเป็นแม่ทัพใหญ่นำนำทัพไปปราบเนี่ยได้อัญเชิญพระแก้วมรกต นะ ในนี้บอกและพระบางด้วยพระบาง นะครับในเนื้อหาก็พูดแค่นี้นะครับในประวัติศาสตร์ก็บอกว่าพระบางต้องเอาไปคืนนะครับเพราะมันเป็น มันเหมือนกับว่าผิดอาเพศนะก็ได้พระแก้วมรกตปัจจุบันก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระแก้ว นะวัดพระศรีรัตนศาสดาราม นะโดยย่อประมาณนี้ส่วนที่อังกฤษก็ บอกว่ามีมีความ เจริญสัมพันธไมตรีโดยฟรานซิสไลท์นี่นะครับฟรานซิสไลท์ คนนี้ได้จัดหาอาวุธ นะยุทโธปกรณ์ ก็คือที่สำคัญก็คืออาวุธปืนนั่นแหละนะครับอาวุธปืนซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่ช่วย ทุ่น นะในการสู้รบ นะครับได้มากกว่าพันกระบอกเนี่ยทำให้เราสามารถสู้รบกับพม่าแล้วก็ได้รับพระราชทานยศนะครับฟรานซิสไลท์เนี่ยเป็นพระยาราชกัปตัน นะก็รายละเอียดย่อๆนะครับสำหรับ การเจริญสัมพันธไมตรีกับ ประเทศ นะครับประเทศราชประเทศสี่ประเทศในตัวอย่างหนังสือเล่มนี้ ส่วนการปกครองครับการปกครองก็มีส่วนกลางส่วนภูมิภาค นะคล้ายคล้ายคล้ายๆกับแบบเดิมของอยุธยา มีสมุหนายกสมุหกลาโหมแล้วก็มีจตุสดม นะเวียงวังคังนา นะรายละเอียดก็ มีการปกครองแบบคล้ายๆคล้ายๆกับอยุธยานั่นเองนะครับ นะดูแลเรื่องการทหารแล้วก็ฝ่ายพลเรือน นะอันนี้ก็ โดยย่อนะครับ ก็รายละเอียดเวียงวังคังนาตรงนี้เราก็จะซ้ำกับของอยุธยาภูมิภาคก็จะเป็นหัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นใน มี ผู้ปกครองเรียกว่าผู้รั้งนะผู้รั้งเมือง นะครับรับนโยบายจากส่วนกลาง นะเมืองที่อยู่ในหัวเมืองชั้นในใกล้ราชธานีเขาเรียกว่าเมืองจัตวา นะ เนื้อหาเหมือนสมัยอยุธยาทั้งสิ้นเลยนะครับหัวเมืองชั้นนอกก็จะเป็นชั้นเอกชั้นโทชั้นตรี นะ ชั้นจัตวาเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งจัตวาเมืองชั้นจัตวาจะอยู่ใกล้เมืองหลวงมากกว่า นะตรงนี้ก็จะมีเฉพาะเอกโทตรี นะเนื้อหามีจัตวาเนี่ยอันนี้ก็คือ ไม่ได้อยู่ไกลนะนี่นี่อยู่อยู่ใกล้นะครับอันนี้น่าจะพิมพ์เกินมา แล้วก็ให้เจ้าเมืองในขุนนางเจ้าผู้ใหญ่ดูแล นะแล้วก็เมืองประเทศสลาดอย่างที่พูดถึงนี่นะครับล้านนากัมพูชานครศรีธรรมราช นะ ก็ในเรื่องของการปกครอง นะครับซึ่งต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ก็จะมี รายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ นะ รายละเอียดต่อมาจะเป็น ด้านเศรษฐกิจ นะด้านเศรษฐกิจก็อยู่ในช่วงที่ฟื้นฟูประเทศ นะฟื้นฟูประเทศ ก็คือต้องกำราบ การ การเขาเรียกว่าบ้านเมืองที่อยู่ในภาวะวิกฤตหลังจากถูกพม่าเข้ามายึดนะในสมัยปลายอยุธยา นะครับแล้วก็มีปัญหาที่จะต้องแก้ไขนะในรายละเอียดหน้านี้ นะ ก็แต่ว่า รัชกาล พระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้พยายามนะครับที่จะแก้ปัญหาตามรายละเอียด นะโดยย่อนะครับในอันนี้ก็แค่แค่ครึ่งหน้านะโดยย่อ นะบรรเทาความหิวโหยการเจริญสัมพันธไมตรี กับต่างประเทศเพื่อทำการค้า แล้วก็ที่เน้นๆเลยก็คือให้ เร่งทำนาปลูกข้าว นะครับในข้อที่สองเนี่ย ใช้คำว่านาปรังนาปรังก็คือว่าทำนานอกฤดูฝน นะโดยพยายามผันน้ำเข้ามาแล้วก็ทำให้แก้ปัญหาการขาดแคลนข้าว นะ แล้วก็พยายามที่จะ ไปหา รายได้เพิ่มนะครับเพื่อแก้วิกฤตให้กับชาวเมือง นะโดยโดยเด่นๆจะเป็นตรง ข้อนี้นะครับข้างล่างนี้ นะพยายามที่จะส่งเสริมการค้ากับต่างประเทศ นะก็มีจีนอินเดียแล้วก็มีอังกฤษ นะก็คือชาวยุโรปที่เริ่มเข้ามานะครับเริ่มเข้ามา ก็ ทำให้ค่อยๆฟื้นค่อยๆฟื้นเศรษฐกิจ นะในระยะเวลาที่พระองค์ทรงครองราชย์สิบห้าปี เนื้อหาเศรษฐกิจอีกหน้าหนึ่ง ในหัวข้อที่สามเนี่ยมีคำว่าจิ้มกล้องเห็นไหม คำว่าจิ้มกล้องนะครับก็เป็นระบบบรรณาการ ที่ คล้ายๆกับที่เมืองประเทศราชส่งเครื่องราชบรรณาการมาให้ทางเมืองหลวง ของไทยนะเราก็ไปแสดงความเจริญสัมพันธไมตรีกับจีน ก็ส่งเครื่องบรรณาการไปเหมือนกันนะจีนก็จะให้ความช่วยเหลือ เรื่องการค้าเรื่องอำนวยความสะดวกต่างๆนะในเนื้อหาก็ใช้คำว่าจิ้มกล้องจิ้มกองเนี่ยนะครับก็คือเครื่องบรรณาการที่ไทยทำกับจีน นะแล้วก็รายละเอียดก็อยู่ในย่อหน้านี้ นะสรุปมีง่ายๆก็คือว่าเจริญสัมพันธไมตรีทางการค้ากับจีนทำให้ฟื้นฟูเศรษฐกิจได้ดีขึ้นมา เท่านั้นเอง นะครับเดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องของ ด้านสังคมครับอีกคลิปต่อไปนะครับ